มาเป็นที่สามครับอับดุลมาเป็นที่สี่ครับแล้วก็ไพโรจน์มาเป็นที่ห้าโชคอุทิศมาเป็นที่หกครับ
ดูครับภาพช้าตรงนี้ครับเนี่ยครับโอ้โห ว่าจังหวะออกตัว เส้นยางรับแบนนั้นดีดมาแล้วมันมาพันที่คอนิดหนึ่งด้วยนะครับ
ไป ครับแล้วก็จังหวะที่เงยหน้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะมองทุ่นผิดไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ล้ำลายคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็กลับมาในลายของตัวเองได้ครับก็เลยทำให้จัสตินลีนั้นไม่ได้
ใช่
restart หรือว่าไม่ได้ลงโทษนั่นเอง
โอ้โหนี่ยังดีนะที่ยังกลับมาได้ทัน
อ้าวและดูเหมือนโชคอุทิศเมื่อสักครู่ตอนต้นครับที่ได้เรียนไปครับว่าโชคอุทิศน่ะใช้เรือสีน้ำเงินนะครับของแฟรงค์วิทเทอริงและตอนนี้ดูเหมือนว่ามาใช้เรือของ ชาวลิตเกื้อเจรูนหมายเลข ที สามร้อยครับ
ครับเปลี่ยนเรือนะครับ
คือ คือเรือของเขาเองนี่ยังไม่เคยได้ใช้เลยฮะ ที สี่ ในรุ่นนี้ที่ทีมฟลามิงโก้นั้นลงทุนไปสำหรับโชคอุทิศโมลีพังมาตลอดทั้งสามสนามยังไม่พร้อมเลย เรียกว่าต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกม้านี่เดี้ยงตลอดครับคุณไพโรจน์
สนามสุดท้ายจะพร้อมไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
<laughs>
โอ้ตอนนี้เพราะฉะนั้นโชคอุทิศโมลีก็เป็นขุนศึกที่ลำบากพอสมควรครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับก็ต้องใช้ม้ากลางศึกตลอดครับเพื่อที่จะสร้างผลงานแล้วตอนนี้กำลังไล่ไพโรจน์อ่อนนิ่มครับ
แต่ไพโรจน์ก็ถือว่าเก๋านะครับและมีประสบการณ์เยอะนะครับดูว่าจะตัวรอดได้หรือเปล่าใกล้เคียงมากครับอยู่ที่ช่วงแยก option นี่แหละครับว่าไพโรจน์อ่อนนิ่มนั้นจะรักษาอันดับของตัวเองได้หรือไม่ได้เนื่องจากว่าชูทิพย์บุรีเองก็มาแรงเหมือนกันครับในช่วงนี้แย่งอันดับที่ห้ากันอยู่ครับแยก option เลยครับโชติทิพย์บุรีไปด้านนอกในขณะที่ไพโรจน์อ่อนนิ่มมาด้านในสถานการณ์ดูเหมือนว่าโชติทิพย์โมรีมีสิทธิ์แซงได้นะครับ มีสิทธิ์นะครับเข้าทุ่นดีครับโชติทิพย์โมรี มาครับเข้าทางตรงมา
ทำความเร็วขึ้นมาแต่แต่ดูยังไม่พอครับ
ครับยังไม่พอครับ
คือเรือของไพโรจน์เนี่ยกับโชคอุทิศในเวลานี้นี่คงคงความอัตราเร่งความ ปี๊ดคงต่างกันเยอะนะครับ
ครับ
โชคอุทิศโมลีเองก็ไม่เสี่ยงครับดูแล้วเรือไปไม่ไหวก็ไม่ไป
อ่า แต่คนนี้ไม่ไหวจริงๆฮะต้องออกเลยชัชนัน
จนถึงรอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ นครศิลาชัยครับยังคงรักษาอันดับที่สองถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับในสนามนี้
อ่า ต้นนาคร สนามนี้ขับได้ดีนะครับ โดยเฉพาะในวันที่สองโอ้ไพโรจน์อันนี้ต้องออกเหมือนกันครับ อือหือ เครื่องยนต์มีปัญหาเอกชนกิ่งชั้นศิลป์ยังนำเป็นอันดับที่หนึ่ง
ไม่น่ามีปัญหาครับ
ครับ
และเลือก option ทางด้านในครับเอกชนกิ่งชันสิน
ขับสบายๆเลยครับดูเลยครับขับเหมือนซ้อมฮะ
กำ กำลังไล่น็อกรอบคู่แข่งลำหน้าด้วยนะครับ นี่ครับก็คงจะผ่านเข้าเส้นชัยไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก็เป็นอันดับที่หนึ่งในโมโตนี้ครับสำหรับเอกชนกิ่งชันศิลป์พร้อมๆกับเสียงปรบมือของบรรดาแฟนๆบนอัฒจันทร์เชียร์
เนี่ยครับโอ้โหมีการขอเสียงเชียร์จากผู้ชมด้วยครับ แล้วก็พี่เปิ้ลเองก็ไม่น้อยหน้าครับมีแฟนๆของเขาเองเหมือนกันครับ
อืม ก็ขอบคุณนะครับแฟนๆ jetski ที่มาให้กำลังใจ ที่ปราจีนบุรี ซึ่งเป็นสนามที่สามของการแข่งขัน jetski ชิงแชมป์ประเทศไทย โมโตที่สี่ครับเอกชนเป็นที่หนึ่งนาครที่สองสมิธที่สามโชติที่สี่และก็อับดุลนิเราะห์ที่ห้า
เดี๋ยวมาดูครับว่าผลงานรวมครับของสนามนี้ครับเป็นยังไงครับ สำหรับเอกชนครับทำได้สองร้อยยี่สิบแปดคะแนนครับแล้วก็โชคอุทิศโมลีสองร้อยสองโอ้โหห่างกันถึงยี่สิบหกคะแนนครับในขณะที่นาครศิลาชัยนั้นไม่ดีในโมโต้แรกครับ ส่วนนี้คือ คะแนนรวมสามสนามครับทำให้เอกชนนั้นนำโด่งเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนเต็มครับ
โอ้เสียดายจังเลยค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะ กระแตชักจะติดใจเรือลำนี้แล้วนะคะ สงสัยว่าครั้งหน้าเนี่ยกระแตคงจะต้องท้าคุณไพโรจน์กับคุณปริเขตอะมาดวลกันซะแล้ว แต่ตอนนี้นะคะกระแตขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอาไงดีครับคุณไพโรจน์
ก็ต้องยอมรับคำท้าของน้องกระแตศุภักษรไชยมงคลทั้งทั้งที่ใจก็กลัว แต่ว่าไหนๆจะท้ามาก็ต้องสู้และนี่คือผลของโปรแกรมสกีโอเพ่นนะครับวีรพงษ์มณีชมครับ เป็นแชมป์ในรุ่นนี้
สปอร์ตครับเป็นของโชคอุทิศโมลีครับ Flamingo Racing Team ครับ
นี่ครับของเก่านะครับของแก่อย่างประดิษฐ์บุรีเองก็ยังถือว่าเป็นเสือมีลายครับได้แชมป์ไปครอง
ฉะนั้นคุณกระแตต้องระวังคุณไพโรจน์ด้วยนะฮะเอกชนครับคว้าแชมป์ในรุ่นของ jetski นั่ง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็มีปัญหานิดหน่อยในวันที่ สอง ก็แก้ไขกันได้ครับ ก็ส่วนคู่แข่งสนามนี้ก็ยากเลยทีเดียวครับ ก็มีทั้งโชค มีทั้งพี่เปิ้ลทำให้เหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ก็ พอไหวครับ ส่วนสนามหน้านะครับ ก็พยายามจะป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
ก็เป็นสนามที่สามของการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณปตทเนเจอร์กิฟต์การบินไทยไทยทีวีช่องสามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยธนาคารกรุงไทย jetski ซีดูมิตรแท้ประกันภัยแฮนเดิลอินเตอร์เซอร์วิส รวมไปถึง Lenovo นะครับที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยในปีนี้ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมไพโรจน์ กิ่งแก้วและคุณปริเขตสืบสานการลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Production by Asian Multisport.